ไหนมันแท่นเหี้ยอะไร
เว้ยเหี้ยโดนไปเรียกเหี้ยดิเหี้ยดงเหี้ยเดฟไอ้เหี้ยนั่นไอ้เอาสุน้าเนี่ยไอ้สัตว์เรียกมาดิ
กูก็อยู่กับมึงเนี่ย
ย้ายย้ายย้าย
ไปเรียกมาไปไปไปเหี้ยดงเหี้ยเดฟในหน้าหินภูมิมงปู่แม็กเนี่ยไปเรียกมา
เออรอกูแป๊บ
เฮ้ยหนูล้าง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 
มาดิ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ของPaBoyZนะครับ PaBoyZเนี่ยก็เป็นที่รู้จักกันอยู่แล้ว ผมทำเซิร์ฟนี้เป็นคลิปแรกของช่องนี้เลยนะครับ ก็สามารถกลับไปดูกันได้นะ จะเป็นคลิปเอ่อน่าจะเป็น น่าจะย้อนไปอ่ะ ย้อนไปน่าจะเจอกันอยู่นะครับ ผมก็ไม่ได้มีปกแล้ว ปกมันหายไปแล้วเนาะ โอเคสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับ โปรโมชั่นเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตอนนี้นะ โอเคก็จะมีพวกเซต เอ่อห้าสิบนะครับ เป็นถึงมิดพันเลยนะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะแล้วก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเว็บก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปสุ่มกาชากันนะครับ เนี่ยผมจะให้ดูเว็บกันก่อน เอ่อ ล็อกอินให้เรียบร้อย เอ่อ ช่วงเช่าตัวเนี่ย ส่วนใหญ่PaBoyZเนี่ยจะเป็นตัวละครเช่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็กดไปที่เช่าตัวละครนะครับ เติมอะไรให้เรียบร้อยนะ เติมกดก็เติมเงินนะครับ มีทั้งธนาคารนะครับ แล้วก็อ่างเปาเลยนะครับ บัตรทรูมันนี่ก็มีเหมือนกันเนาะ สำหรับพวกเวียดนามนะ น่าจะ เอ่อ ไม่มีพวกบัญชีกันนะครับ โอเค ก็จะมีเช่าดาวนะครับ ดาวเนี่ยจะมีทั้งเอ่อขวานแล้วก็เป็นแบบดาวนะครับ สามารถกดเปลี่ยนได้เลยนะ ไม่ต้องเช่าแบบ เอ้ย อยากเปลี่ยนเป็นดาว อยากเปลี่ยนเป็นขวานนะ กดเปลี่ยนตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ในส่วนของตัวละครเนี่ย ผม ถ้าผมศึกษามานะ จากทั้งหมดเนี่ย ผมว่าตัวนี้ดีสุดนะครับ เพราะว่า เอ่อ ความสามารถอะไร แล้วก็แพงกว่าด้วยนะครับ เพราะว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ห้าสิบ เครดิต ส่วนตัวอื่นๆเนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแค่ สิบ เครดิตเองนะครับ ตามนี้เนาะ โอเค น่าจะมีเท่านี้นะครับ ส่วนใครที่ตามผมมา เดี๋ยวจะมีอันหนึ่งเนาะ ใครที่ตามผมมาเนี่ยก็จะได้รับเป็นของตามนี้เลยเนาะ โอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมสุ่มกาชาให้ดูนะ ว่าของที่จะ drop เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะ เอ่อ กาชาเนี่ยจะมีอยู่ safe zone เดียวนะ เป็น safe zone กาชานะครับ อยู่โซนแรกเลย เดี๋ยวมาสุ่มกัน ของที่ได้นะครับก็จะเป็นพวก สองพัน กระเป๋าน่าจะโหดสุดแล้วมั้ง กระเป๋าเนี้ย มาเป็นเซตคา เซตนู่น เซตนี่นะครับ เก้าเอ็ด อันนี้จะเป็น เก้าเอ็ด เนาะ แต่สำหรับเซตห้าร้อยเนี่ยถึง เก้าห้า เลยนะ ผมว่าจากเมื่อก่อนเนี่ย ไอ้ เก้าห้า นี่มันน่าจะเป็นเซตแรงสุดปะ เอ๊ะ มาสุ่มกันดีกว่า ปึ๊บ ก็จะมีโอกาสที่จะได้กล่อง เอ้ย โทษที มีโอกาสได้สุ่มกาชาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นพวกกล่องพวกนี้เนาะ เก็บไฟกันต่อเลย ปึ๊บ โอเค เราได้ตัว เฮ้ย อ๋อ ผมนึกว่าได้กระเป๋าแม่ง ปึ๊บ มันจะแบบ ส่วนใหญ่จะเป็นกล่องซะส่วนใหญ่นะ เออ แล้วก็กาชาไปสุ่มอีกรอบหนึ่ง ตึ๊บ เอาแบบแจ่มๆมาหน่อยดิแต่หัวเก้าเอ็ดหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ แบบของแร่ๆปืนคาอะไรอย่างเงี้ย ไม่สักหน่อยได้ไหม ครับ จะไม่ออกเลยนะครับ ยากจังวะ เดี๋ยวดับถือว่า เออมันมันมีคนสุ่มไปหมดแล้วแหละไอ้พวกกล่อง แร่ๆพวกกระเป๋าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันหมดไปแล้วนะแนะนำให้แบบต้นโปรก็เติมมาสุ่มกันได้เลยนะครับมันจะได้ได้ดอนก่อนใครเนาะ แต่เราก็มีโอกาสที่จะได้พวกของใหญ่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าของเล็กมัน ไปหมดแล้วเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคหมดแล้ว ไหมยังไม่หมดนี่หว่า เดี๋ยวส่งอีกสัก สามสี่ ครั้งนะครับเราก็พอได้ละ น่าจะ ไม่มีโอกาสที่จะได้ของใหญ่เลยแหละ ดวงผมไม่ค่อยดีด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวเซิร์ฟป่าบอยนะครับ
ปึ๊บ โอเค น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็โอ้ ได้คานิกิมาเป็นหางเนาะหางก็ น่าจะดีอยู่ ดีเลยอะใช่ปะ หนึ่งในสามสิบอะ ปึ๊บ โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับรับกาชา ประมาณนี้โอ้ยต้องมานั่งเปิดกล่องนี้อีกนะเว้ย ปึ๊บ กล่องนี้น่าจะเป็นของพวกแบบ เออเก้าอ๋อเซตนี้เขาเล่นกันอยู่นะครับใน safe zone นะพวก เอ่อแปดแปดขึ้นซะส่วนใหญ่นะที่เล่นกัน แปดเจ็ดนี่ถือว่าไก่เลยอุ้ยได้กล่องอันนี้น่าจะดี กล่องนำโชค เอส เอส อาร์ ครับ หัวแปดแปด ครับ โอ้สองร้อยกล่องน่าจะนานอยู่นะครับ เดี๋ยวสุ่มจนกว่าจะได้อีกชิ้นแล้วกันเนาะโอเคให้ตัวปุ๊บผมพอเลย ตัว Assassin มาไหมมาไหมตัวแอด โอเคได้กล่องเอส เอส อาร์ อีกอันหนึ่ง ครับตัวแอดมาหน่อยเว้ย นิ้วกูเก่งหมดแล้วเนี่ย แม่งไม่ได้เลยครับ อุ้ยได้กล่องอีกแล้วกล่องนี้จะสุ่มง่ายกว่าป่ะ เออแต่ตัวแอดผมไม่ค่อยเห็นนะเพราะผมไปวอร์มมือมาเมื่อกี้นะครับ ไม่ให้มีแต่หัวกันแล้วไปเล่นตัวอื่นกันนะ โอเคของที่จะได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ เอ่อเปิดกล่องนี้เนาะ ผมว่าได้ง่ายอยู่กล่องเนี้ย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเก็บก่อนเดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง เอส เอส อาร์ กันนะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ ของที่จะได้นะครับก็จะมีประมาณนี้ โอ้พวกนี้ผมก็ยิงมาได้นะ อันนี้อะไรนะบัตรห้าสิบ ticket นะครับเอาไป สุ่ม สุ่มเออไม่ใช่สุ่มเอ่อเอาไปใช้ตัวเช่ากันได้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกล่องอะไรพวกนี้นะของไอ้พก ผมดูก่อนผมได้อันนี้มานี่ เพิ่งยิงได้มาสดๆนะครับ damage สามสิบสามส่วนปืนนี้ damage สามสิบสองนะครับต่างกันนิดนึง โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับการสุ่มกล่องเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่า
One hour later.
อุ้ยเมื่อกี้ถ้ามันอยู่ในโซนนะอยากจะนึกอะ โอ้มันถึกจังวะ มองตัวไม่เห็นนะ จบ โอ้ถึกด็อกส์ ที่จริงผมแตกมันไปเซตหนึ่งนะครับแต่ผมไม่ได้อัดนะเพราะว่ามัน ผมแบบกะจะมาวอร์มวอร์มไหมไม่ทันตั้งตัว ไม่ชุดเดียวแตกเลย อยู่ที่ว่ามันจะแก้หรือเปล่านะครับต้องมาดูว่าถ้าเขาลงมาก็ถือว่าได้เซตหนึ่งหรือจะเสียเหมือนเดิม ไม่ผมว่าสนุกนะแบบผมไม่ได้เล่นแนวสะบัดนี้มานานละ แต่ก็เล่นแต่แบบตอน stream ก็เล่นแต่ แบบแนวลากหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปล่อยลงมาเฮ้ย อยากให้มันต่อเนื่อง เฮ้ยหนุ่มเอ้ย แต่สนุกมากเลยนะไม่ไม่ได้จับแบบสะบัดนี้มานานมาก อัดปืนรัวๆแล้วสะบัดเนี้ย รู้สึกมันมือมากเลยอยากให้แบบ ถ้ามาบ่อยๆนะสนุกเลยอะ แต่ผมว่าไม่น่าลงมาแล้วนะครับน่าจะ หวั่นเกรงกลัวละ ต่อไปที่ผมอยากรอPaBoyZ มา stream นะครับแต่ว่า น่าจะไม่ทันแกนะครับเพราะว่าผมมาตอนห้าโมงนะแล้วเขาน่าจะมาหกโมง เอ๊ะ เนาะ ก็ อาจจะเป็นโนโซนอีกสักเซตหนึ่งนะครับ ไป
กูมีให้มึงอย่างละยี่สิบเลยเพื่อน
นี่กูไปไหนเนี่ย อ่ะลงลงลง
ถ้าอย่างละสิบก็พอนะเพื่อนมาเยอะมาเยอะ
ได้ได้
ไม่มีใครนี่
เพื่อนเพื่อนจะลงมาแล้วกัน เพื่อนดีนั่นน่ะ
เฮ้ยเจอละ
เดี๋ยวกูเห็นให้
อุ้ยมันจะบังกูทำไมล่ะเฮ้ย เมื่อกี้ได้แล้วนะเมื่อกี้
เพื่อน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 
ยิงแบบงงแตกได้ไงก็ไม่รู้
มามามา
แบบงง
อยู่ไหน เอาแล้วได้พี่
เก็บไปก่อนเพื่อน ต้องรอคุมนะครับ
หมดเฟืองแล้วเพื่อนมีแค่นี้พร้อมกัน
เอาเอาอย่างเท่าไหร่
อย่างละสิบพอแล้วเพื่อน
ไอ้นั่นน่ากลัวนะผมไม่รู้มีดอะไรเหมือนกัน
ใช่หินนี้บัว
ฮะ
ใช่หินอันนี้ปะเนี่ย
ใช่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 
แปลกนะ
ไอ้ครับมันครับติดอยู่แล้วเพื่อน
เฮ้ย ผมก็จะไม่มี ถ้ามีดได้ได้เจาะเราอะคือจบเลยนะครับ นี่นี่อ๋อ ก็ไม่แรงนี่หว่า หรือเปล่าหรือหรือมันอาจจะยังไม่ได้ฟันเรา สามเพื่อนสาม
Multi-kill.
ขอเล่นได้ไหมล่ะอยากได้มีดอ่ะ เออสวย อุ้ยจะเป็นหกร้อยเลยเหรอ ว่าแจ่มมันน่า
กูความไม่ได้
มาดูกันนะครับ อีโต้เจ็ดร้อยโอ้โต้ดีกว่าเยอะเลยนี่หว่า ร้อยหนึ่งเลยนะ ไป ต้องค่อยๆออกนะแนวนี้ มันสวน ไหม โอ้ยเข้ามือจริงๆเว้ยวันเนี้ย ซูมเป็นตายซูมเป็นตาย โอเคอันนี้ไม่ตายแล้วไม่โดน ผมฟังเสียงตีนอยู่นะครับไม่น่ามีใครมาแถวนี้ ตั้งโล่เพื่อความมั่นใจ โอเคน่าใส่น่าจะมากกว่าเก้าเอ้ยมากกว่าแปดเก้า เฮ้ย ครับ โดดมาอีกทีดิ ไว้ ได้หมด ได้หมดได้หมด อิ่มเลย นี่เจ็ดร้อยสามสิบแรงกว่าอีโต้อีก เก้าสองโอ้ยฟิตฟิตฟิต หรือว่าเป็นมือที่สามแบบไม่ได้ตั้งใจ แค่ยิงฉลับนิดหน่อย มาข้างบนหัวเราจะเป็นห้าร้อยนะครับ ก็ขึ้นอย่างนี้อาจจะไม่ ไม่ work เท่าไหร่ อาจจะแตกก็ได้
เล่นว่าวโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนเล่นว่าว โหลหนึ่งหนึ่งว่าว เพื่อนเพื่อนเพื่อนหนึ่งหนึ่งว่าว
เสียงตีนไม่ได้ยินเลยว่ะ
โง่ ตบก็ไม่แตกโง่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 
แตกเรียบร้อยไปไหน ผมจัด วันเนี้ยวันนี้กูมาจัด มือผีด้วย วันนี้กูมาจัดโดดแบบ professional
ไอ้ยายองยองยายาม
ไอ้เหี้ยทำไมทำไมทำไมมังกรไอ้เหี้ยบวก
ยองยายายว
บวกสามไอ้เหี้ย damage แค่เจ็ด
เฮ้ยนายหีออก
งยา
ร้อยสี่สิบเองเหรอวะ
เลยดิรอหาพ่อไงสัตว์เวยพูดในเซฟไปหน้า
ยายายามเย็น
เฮ้ย
เหี้ยรอเวยทั้งหนาไอสัตว์อยากยิงคนเว้ยเหี้ย
โยโยยา ยา ยามยาว
แม่งตายเลยไอสัตว์
มึงเกี่ยวรัฐบาลใช่ไหมเนี่ย
ทนาย ทนายมังกรบวกสามทำไม
ไปเรียกมาดิเหี้ยดงเหี้ยเดฟ
ยายา
damage แค่เจ็ดร้อยสี่สิบเองวะ
ไปปู่มงปู่แม็กอะไปเรียกมาหมดเลยมาไอสัตว์
ยอง
ทนายมังกรบวกสาม damage เจ็ดร้อยสี่สิบเองเหรอ
ยอง ยาม ไอ้ที่ไม่กระพร
ใครมันิแพร่มเฮียอะไร
บ ไม่เห็นมีอ่ะ
เวยเหี้ยโดนไปเรียกเหี้ยนี่เหี้ยดงเหี้ยเดฟไปไอ้เหี้ยหน้าหีเนี่ยเอาซุนงเอาซุนะเนี่ยไอสัตว์ไปเรียกมาดิ
นี่แล้ว นี่แล้ว
เวยกะโหลกไอ้เหี้ยปืน
กูก็อยู่กับมึงเนี่ย
ยายายาว
ห้าพันแตกนะเว้ยได้ทุกเป็กไอ้หน้าหีเช็คกันว่าเล่นเลยควาย
ควรตีนกูไม่ได้มึงมีชื่ออยู่แล้ว
ไอ้เหี้ย
กะโหลกไอ้เหี้ยไปเรียกมาดิ
เออใครร้อนอะไรวะ
เออใครคนที่เห็นพี่อะไร
ใครเป็นคนบ้าหมูยกมือขึ้น
ลมยายายาว ลมยายายโย
ยายยายยายตอนนี้ก็ฆ่าตัวตาย
ยองยายามยมยายายาว
ไปเรียกมาไปไปไปเชี่ยดงเชี่ยเดฟในหน้าหินปู่มงปู่แม็กเนี่ยไปเรียกมาทางดิสเลยได้ป่ะไปเรียกมาไป
เออรอกูแป๊บนึง
ไม่ได้มาไม่
ให้ทางดิสเล่นอ่ะไป
เฮ้ยเบา
เลยมา
แม่งวิ่งผิดทีเลยพวกเชี่ยเดฟเนี่ยไอ้เหี้ยเอาสุนัข
เบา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 ได้เบาเบาได้เบาเพื่อนเบาได้เบา
หนึ่งบาท
เอาสุนัขไอ้เหี้ยสั่งทำไม่ใช่ตัวละครเจ็ดร้อยหน้าหีสั่งทึกอีกห้าร้อยคุยแพ้พวกกูปืนห้าพันแตก
ตัวละครเจ็ดบาท
อ่ะ
เวกะโหลกไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่เก่งจังอะ
หนักเลย
ใจเย็นครับใจเย็น
ไอ้นาย
ยม
ครับ
หีป่าเอ้ยไม่ใช่
ยายยองยองยายาม เอามึงออกดิ ยายยมยายยอง
เฮียมาเดือดพวกผมจะเหลืออะไร
ยายามยามเยยาโยยาโยยายายาว
ใช่มันทั้งเที่ย
อมยายายาว
มีแฟนแล้วไอ้เหี้ยรำคาญที่หาย
ยมยายายองยอยายา ยายามยามเย็นยายุยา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 วยมยายายาว
โอ้แต่
ยมยายายอง
มีความรีบเลย
มันวิ่งไปแล้วพี่จ๋า
อืมลูกซองมาอย่างเดียวละ
สรุปก็ เห็นมันแซบนะครับ ก็เลยเอาเลย แซบใช่ปะ แซบใช่ปะ
เอาสองแตก ซอมบี้บนหมด
แซบเดี๋ยวกูจัดให้ รอแป๊บนึง
เฮ้ยเพื่อนกูมารันแล้วเหรอ แตก
ตีมาตีมาตีมา
ว่าจะปิดคลิปละ ว่าจะปิดคลิปแล้ว
ป๋าป๋าขอของเล่นหนะครับ
หัวถึงเมตร
เอาน้
เฮ้ยหนูล้าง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 
มาดิ
ำมาดิน้อง
เข้าสี่แตกมาดิ
อ้าวไม่ต่อนะ
น้องมาน้อง
ชั้นสี่ครับชั้นสี่ แซ่บไหมล่ะ
ให้ไปแล้วไง
จัดให้เลยเนี่ยเนี่ย เอาสี่พกสแต็ก
ดีแล้ว
จัดให้เต็มที่
แถมกูตัวเปล่าก่อนเจอกูด้วย
จัดให้เต็มที่
สวย
ลมหายใจเข้า
ลมหายใจเข้าเฉย
ทำไมต้องหายใจเข้าหายใจออกไม่ได้ไง
เฮ้ยไม่แซบแล้วเหรอเพื่อนผมมาให้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาดีเฮีย
อยู่นานแล้วเนี่ย
เสียงใครว่าคุณคุณมา
อาร์ตอาซึนะ
อาคือนะ
อยู่จนจะเมื่อยปากแล้วเนี่ย
ว่า
อาร์ต
ไปแล้วถือว่า
อาร์ตน้องพี่
ได้คอนเทนต์
อ้าว
อาร์ต
ไม่ทำคลิปแล้วเหรอเฮีย
โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับก็บ๊ายบาย
เอา ไม่เล่นต่อเหรอเนี่ย